ค่ะ ไปตามพ่อไปเลยลูก น้องรันคะ หันหาแม่หน่อย รันจ๋า bye bye เพื่อนๆหน่อย กวักมือเพื่อนๆเดินขึ้นไปหน่อยเร็ว รันจ๋ากวักมือเพื่อนๆเรียกเพื่อนๆไปเที่ยวด้วย ให้ไวเลยให้ไวเลย ให้ไวเลย ทุกคนนี่คือปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ แม่อ้อยเคยมาตั้งแต่สมัยแม่อ้อยเป็นเด็กเนาะ ตอนเป็นสาวก็มาค่ะ แต่ตอนเนี้ยไม่ได้มา ตีไป10 ปีค่ะ ที่ไม่ได้มา ร่มรื่นมากค่ะทุกคนต้นไม้ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาไปชมปราสาทข้างบนนะคะ ไปกันค่ะ ซื้อบัตรนะคะ ซื้อบัตรเข้าชมนะคะทุกคน ไปกันค่ะ เด็กเข้าฟรีนะคะ ไปกันค่ะ มาถึงฝนก็ตกจ้า ขอบคุณครับ <laughs> ไปจ้า รอด้วย รอด้วยค่ะ ทุกคนมาถึงฝนก็ตกนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาไปชมนะคะ ไปกันค่ะ ฝนตกนะคะ ใส่ทั้งหมวกกลางทั้งร่มค่ะ อากาศดีมาก
เห็นแล้ว แม่เห็นแล้ว เราต้องไป
Hey you hello อากาศเป็นไงบอกเพื่อนหน่อย
โอ้ อากาศดีมากเลย มีฝนตก
ไม่ได้มาในรอบกี่ปี
น่าจะ
11ไหม
10 ปีขึ้น
10 ปีเนาะ
วันนี้ก็มีฝนเล็กน้อย แล้วก็แดดไม่แรง อากาศดีเย็นสบาย
ว้าน้องรันกับพ่อจ๋าเก่งจังเลยอ่ะ ขึ้นมาถึงก่อนแม่ หนู
หนูขึ้นมาถึงก่อนพ่อ พ่ออยู่ตรงนี้หนูลงไปแล้วหนูก็ขึ้นมาใหม่
เหรอคะ ว้าว ถึงแล้วนี่ ไปสิปะ เขาพระวิหารปราสาทหินพิมาย
ไม่ให้เขา ไม่ไกล อะไรกันค่ะ
ไปสองก็
มาเร็ว ลูกมาเร็ว แอคท่าหน่อย
เห็นดิ มีถ้ำด้วย มีถ้ำด้วย